สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับจะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผม
Nope.
ก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็แต่งตัวสายเติมตึงๆโหดๆแบบนี้เป็นเลยนะครับทุกคนบอกเลยชุดนี้สีทองเกือบทั้งตัวนะครับผมหล่อเท่มากนะสำหรับชุดนี้ผมชอบมากเลย และก็ครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะก็เปลี่ยนเป็นรักน้องเมียแต่ไม่ได้รักจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้มีด้วยนะครับทุกคนแหมเราตั้งชื่อปั่นของเราอยู่เสมอนะครับผมแต่ชื่อนี้บอกเลยโคตรฮาพอดีว่าผมได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปที่แล้วนะมันมีคนตั้งชื่อว่าย่องน้องเมียผมก็เลยตั้งชื่อว่ารักน้องเมียซะเลยนะครับทุกคน อี พี นี้แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็อยู่แรงแกนแต้ม หกพันเจ็ดร้อย เฮ้ยไม่ใช่ หกพันเจ็ดร้อย ดิแต้ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับทุกคนก็อันดับ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมและก็ครับทุกคน อี พี นี้เซตการแต่งตัวก็มีตามนี้นะครับเป็นนี่เลยทรงผมบาวันแล้วก็ผ้าปิดปากไฟนะครับแล้วก็ตาเอาไม่ใช่อัลฟานะครับผมอันนี้เป็นตาเบต้าสีม่วงนะครับแล้วก็เป็นกล้ามทองแล้วก็จะเป็นกางเกงปีกนกสีทองนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็สำหรับท่าทาง อี พี นี้ก็มีตามนี้นะครับก็หลักๆเช่นเคยนี่ก็จะเป็นท่า เอ็ม ซี เอ หนึ่ง และก็อันนี้ครับผมท่า เอ็ม พี ไฟว์ นะครับแล้วก็จะเป็นนี่เลยท่าฟาร์มัส และก็จะเป็นท่าหมัดเลเวลห้าและก็นี่นะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ เวลแปดและก็นี่กอซ่า และก็ Kingfisher นะครับผมแล้วก็จะเป็นลูกซองมังกร และก็ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับ และก็จะเป็นท่า ยู เอ็ม พี นี่หล่อๆเท่ๆเลยนะครับทุกคนสำหรับท่านี้นี่กลางปงกลางปีกหล่อเท่แล้วก็ครับปิดท้ายด้วยท่านี้เลยลูกซองนะครับทุกคนแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมท่าปักธงตึงๆนั่นเองก็เอาไปตามนี้นะครับผมโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่าแล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงกันไปกันเลยครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมพี่ท็อปก็มาอยู่ในทีมแชทโลกกันแล้วนะครับก็มาเจอตี้หัวขาวนะครับแก๊งนี้โอ้โห น่าจะตึงอยู่นะมีการองค์การแอคซะด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากดแอคท่าสักท่าหนึ่งแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยเลยดีกว่าแล้วคือแบบมีท่ากินปืนตึงๆด้วยเว้ยเฮ้ยเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผมนายคนไหนเนี่ย
เราเสื้อม่วงครับ
อ๋อหัวห้องเหรอแล้วอันนี้สองสามคนนี้เพื่อนนายปะเนี่ย
ใช่
เพื่อนเราหนึ่งคน
คนไหนครับ
เสื้อขาวครับ
เย้เฮ้ยอย่างตึงเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อะไรนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ทำไมอะครับ
ตีเต็มครับ
โอ้ยเต็มแล้วเหรอพี่เล่นไม่ได้เหรอ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
แล้วอันนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย
เออสิบแปดครับ
อะไรนะครับ
สิบแปดครับ
อ๋อสิบแปดได้ยินว่าแปดสิบแปดแหมไอเราก็ตกใจนึกว่าแบบมีปู่ทงปู่ทวดมาเล่น
แปดสิบแปดพ่อมึงดิ
อะไรนะครับ
แปดสิบแปดพ่อมึงอ่ะ
เอ้าเฮ้ยพี่ชายด่าพ่อทำไมผมฟังผิดเองพี่ชาย
โธ่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่ชายผมอายุสิบเจ็ดเองพี่พี่อย่าด่าผมดิเดี๋ยวผมใจแตกเฮ้ยเดี๋ยวผมใจแตกพี่ชายอย่าด่าอย่าด่าขอขอได้ไหมอย่าด่าได้ไหม
เจ๊น้อง ได้น้องได้น้องได้น้อง
เฮ้ยแล้วอันนี้ผมเล่นด้วยไม่ได้เหรออยากเล่นด้วยอ่ะผมแบบ
อืมกูบอกว่าไม่ได้ไง
ไม่แต่ผมอยากเล่นด้วยไงแบบตี้พี่มันตึงไงเนี่ยผมอยากเล่นกับคนตึงๆบ้างอ่ะ
เฮ้ย ก็ไม่ได้ไง
เอาแล้วพี่จะตะโกนทำไมเนี่ย
ก็เองพูดไม่รู้เรื่องไงไอ้สัตว์
เอาใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเนี่ยผมตึงนะพี่แบบท่าทงท่าทางผมก็มีนะเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือเลย
เอาเกี่ยวดิพี่ท่าทงท่าทางนี่ผมเอาไปแอคในแรงนี่แบบตึงๆเลยแบบโอ้โหไม่มีใครแบบกล้าสวนกับผมมาผมบอกเลย
ปัญญาอ่อน
เอาใจเย็นพี่ชายแล้วแบบพี่มีท่าไหนบ้างครับเนี่ย
มีท่าหมาท่าแมวไว้รอกับแม่มึงด้วย
อุ้ย ใจเย็นพี่ชายใจเย็นแต่ว่าเนี่ยคือเอาเอาเอางี้เปล่าพี่ถ้าสมมติว่าใครมีท่าเยอะกว่าเนี่ยพี่ให้ผมเล่นได้ไหมเดี๋ยวผมกับพี่เนี่ยใครมีมีเยอะกว่าเนี่ยให้ผมเล่นได้ปะถ้าสมมติ
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูเป็นหัวอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อนไม่ให้เล่นก็คือไม่ให้อย่ามาตื้ออย่ามาตื้ออย่ามาตื้อ
ไม่แต่แบบ แต่ผมอยากเล่นด้วยไงเห็นพี่แบบปากดงปากดี
ไม่ ก็ไม่ให้เล่นไง
ไม่แต่พี่ปากดีกันไงผมก็อยากเล่นด้วยไงอยากเล่นกับแบบตีปากดีปากหมาอะไรเงี้ย
ไม่ให้เล่น
ได้ข่าวว่าตีปากดีอ่ะพี่คือผมได้ข่าวมานะว่าแบบพวกตีปากดีอ่ะแบบโอ้โห
เอาอีก
win rate ร้อยอ่ะพี่
รออะไรน้อง
เออนั่นแหละผมก็เลยอยากเล่นผมอยากได้ดาวอ่ะเล่นสี่สี่ไหมพี่สี่สี่แรงอ่ะ
ไม่เอาไม่เล่นกับเองอ่ะ
โอ้ยใจเย็นพี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเดี๋ยวพี่จะให้ผมเล่นปะ
ไม่ให้
อุ้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเนี่ยถ้าสมมติเดี๋ยวผมแบบโชว์ท่าทุกท่าในเกมให้พี่ดูพี่จะให้ผมเล่นเปล่า
ไม่
เอาก็อยากเล่นเนี่ยทำไมไม่ให้เล่นล่ะพี่
บอกว่าตี้เต็มมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้เป็ดไอ้ชาติชั่ว
อุ้ยใจเย็นพี่ชายของผมอยากเล่นด้วยแล้วพี่จะเปิดแชทโลกทำไม
อะไร
ตีเต็มแล้วพี่จะเปิดแชทโลกหาพระแสงอะไรล่ะ
มาหาแสง
ไม่นั่นแหละแล้วแบบคือพี่บอกว่าตีเต็มใช่ไหมแล้วพี่จะเปิดแชทโลกหาพระแสงอะไรล่ะครับ
ใช่ เปิดให้มีคนมาให้กูด่าเล่นนี่
เฮ้ยใช่เปล่าใช่
มึงอะตัวแรกเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่าโอ้ยพี่พี่ก็แรงเกินผมอายุสิบเจ็ดเองพี่พี่ก็ด่าผมเบาๆหน่อยดี
เรื่องของมึงไอเด็กข้างไข่
อุ้ยเจ็บจี๊ดว่ะเฮ้ยพี่เดี๋ยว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 ผมมาเดี๋ยวผมมาอย่าเพิ่งเตะออกนะอย่าเพิ่งเตะออกนะแป๊บเดียวแม่เรียก มาทุกคนมันด่าผมไอเด็กข้างไข่ว่ะจิบจี๊ดว่ะช็อตเมื่อกี้โอ้โหมันอายุสิบแปดนะส่วนผมอายุโอ้โหผมอายุเยอะกว่ามันอ่าเกือบเกือบแปดปีอ่ะโอ้โหเกินปุยมุ้ยโดนเด็กสิบแปดด่าอะไรกันครับเนี่ยมาทุกคนปักธงอัดหน้ามันเลยดีกว่านะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยมันดิ เฮ้ยพี่ชายผมมาแล้วพี่เนี่ยผมมีท่าปักธงด้วยครับพี่ชาย
ตรงกากาก
อะไรนะครับ
ตรงกากาก
แล้วพี่มีไหมครับเนี่ย
กูไม่เติมหรอกถ้าเลอะเทอะ
ใช่เปล่าไม่เติมหรือว่าแบบไม่มีปัญญาเติมอะครับพี่ชาย
ก็กูไม่เติมเรื่องของกู
เฮ้ยอันนี้แบบพี่อายุสิบแปดจริงไหมทำไมแบบเหมือนเด็กกระโปรงจังเลยครับแบบโอ้โหเด็กอายุสิบเอ็ดสิบสองยังดูแบบมีวุฒิภาวะมากกว่าพี่อีกอะ
รหัสกู ไม่ต้องเสือกหรอกอายุกูอายุเหมือนพ่อมึงไหมล่ะ
อุ้ยที่บ้านพี่เขาไม่แบบสั่งสอนมารยงมารยาทอะไรอย่างงี้กันหรอแบบทำไมแบบ
เสือก
มารยาทซามเอ้ยพี่พี่มารยาทซามมากเลยนะ
เสือก ก็เสือกอีกอะ
ไอ้พี่นั่นแหละเสือกนั่นมาด่าคนอื่นเขาเนี่ยแค่ขอเล่นด้วยแล้วแบบมาดงมาด่าอะไรเงี้ยเกินไปเปล่า เกินไปไหมเกินเกินไปไหมพี่ชายเกินไปเปล่า
คุยเลย แล้วทำไม
เนาะเปล่าไม่ทำไมหรอกครับแบบพอดีว่าตึงเอาเรื่องครับพี่เนี่ยเนี่ยตึงเอาเรื่องเนี่ย
โอ้ยตึงเอาเรื่องปัญญาอ่อนหนึ่งเหนือกูไหม
ใช่ อะไรนะครับ
ปัญญาอ่อนมึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย
เออถ้าชนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้เล่นเลย
ใช่เปล่าเอาดีใช่เปล่าใช่เปล่า
รออะไรน้อง
เอ้ยเอาดีพี่ถ้าชนะให้เล่นใช่ไหม พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่อพี่ชื่อฟิลเหรอน้องฟิลอีอีโอ้โหพี่ตั้งชื่อแบบได้ได้กากมากเลยอ่ะเดี๋ยวผม
ใช่
add เพื่อนไปแล้วกัน
โอเคน้อง
เออพี่แบบโอ้โหตั้งชื่อแบบได้ได้เอากระหล่องก้องอ่ะพี่ชื่อพี่อ่ะ รับไม่ได้ว่ะ
ไอ้นี่หลังหลัง
ผมรับไม่ได้อ่ะพี่โอ้โหแม่จิตใจก็แบบหยาบกระด้างทีนึงแล้วยังตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้อีกผมเศร้าว่ะพี่ผมเศร้ากับชีวิตพี่มากเลยว่ะ มันน่าท้อแท้เนาะ
มามาหนึ่งเหนือเลยมา
เฮ้ยพี่ชีวิตพี่นี่มันน่าท้อแท้เนาะแบบว่าแบบ คือพ่อแม่ก็ไม่สั่งสอนมารยงมารยาททางสังคมอะไรเงี้ยโอ้ยแย่ว่ะ เฮ้ยพี่ชาย
มาเลยน้อง
ผมผมยังไม่มาพี่ผมไม่รีบผมผมอยากแบบ อยากแบบว่าอยากด่าพี่ก่อนนะพี่ ได้ไหม ขอด่าพี่ก่อนได้เปล่าพี่ชาย
มาหนึ่งหนึ่งมา
เฮ้ยพี่รีบไปไหนเนี่ยผมเศร้าว่ะเฮ้ยเอาเอาเอางี้ป่ะถ้าสมมติว่าพี่ชนะผมได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแถมบัตรเปลี่ยนชื่อให้แบบทั้งตี้เลยทั้งตี้เลยเนี่ยไม่ไม่ว่าจะคนไหนเนี่ย
มีปัญญาซื้อครับ
เฮ้ยใช่เปล่าไม่เอาเหรอ
ไม่เอาหรอกตังค์จากเด็กเด็กอายุไม่เกินสิบแปดของมึงอ่ะ
อุ้ยโอ้ยเจ็บจี๊ดพี่ต่อให้ผมไม่เกินสิบแปดแต่ผมรวยกว่าพ่อพี่อีกนะ
มึงรู้จักพ่อกูไง
ไม่รู้อะครับพี่พ่อพี่เป็นประยุทธ์เปล่าประยุทธ์แบบประวิตรอะไรเงี้ยใช่ปะ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนไอเด็กเหี้ย
อุ้ยอุ้ยโดนด่าเด็กเชียร์ใช่โอเคพี่เดี๋ยวเอ้ยอันนี้พี่จะสร้างแล้วผมจะสร้างครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่สร้างเองน้อง
ได้ครับพี่ชายโหแหมเราก็ตกใจนะเว้ยแบบจะมาขอทงขอทานบัตรฟรีอะไรเงี้ยโอเคพี่งั้นเดี๋ยวผมไปรอหน้าล็อบบี้โอเคปะ
เคน้อง
โอเคครับชวนมานะครับ แหมปากยังแจ๋วเลยทุกคนไอตัวเนี้ยอย่างชอบเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวรอมันชวนมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับมันดีกว่านะครับทุกคนโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราข้ามไปตอนไปอยู่ในห้องหนึ่งหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมไปทุกคนไปหนึ่งหนึ่งกันครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ท็อปก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับซื้อปืนก่อนละกันนะครับผม Desert Eagle ครับแล้วก็ลูกซองแล้วก็หมวกนะครับทุกคนไปทุกคนเราไปเซิร์ฟหัวมันดีฝ่านะครับผม ปากแซบเนี่ยต้องโดนปากแซบต้องโดนนะจ๊ะจะบอกให้เฮ้ย มี buff วิ่งไวด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่างแจ่มอยู่นะอย่างแจ่มอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยมเล่นปืนอะไรเนี่ย หนึ่งหนึ่งแบบใด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ่งหนึ่งแบบไหนครับผม เฮ้ย เฮ้ย ยิงหัวด้วย ไอ้เชี่ยนี่ ผมว่าเกรียนละ
Nope.
ผมว่าเกรียนทุกคนผมมั่นใจมันเกรียนแน่ มันเกรียนผมแน่ ไอ้เชี่ย ยู เอ็ม พี มาหนึ่งหนึ่งแบบใดงั้นผมเดี๋ยวซื้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็ม พี สี่สิบ ไปเผื่อแล้วกันนะครับทุกคน ไอ้เชี่ย เดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่ม มันไม่ใช่ buff วิ่งไวนะทุกคนมันเป็นเอฟเฟกต์จากชุดผมนี่แหละ <laughs> ลืมลืมลืมนะครับ ไปทุกคน let's go เราดูเชิงก่อนนะครับถ้ามันเกรียนเดี๋ยวผมเอา เอ็ม พี สี่สิบ ลูดหัวแม่งเลย จ้าเอ๋สวัสดีครับ ยังไง ผมว่าไม่ใช่ละ หัวโยกจ้า ปักธงอัดหน้าด้วย แล้วก็ซ้ำศพนี่รัวๆไปรัวไม่ทันว่ะมัวแต่ปักธง เศร้าว่ะ อันนี้คือแบบหนึ่งหนึ่งแบบใดหนึ่งหนึ่งแบบแบบไหนวะเนี่ย เฮ้ย กูงงได้นี่หนึ่งหนึ่งแบบใดหนึ่งหนึ่งแบบไหนจ้า แล้วคือผมเอา skill ตัวละครมาไม่ครบด้วยนะครับทุกคนมีแค่สาม skill เองอะ เศร้าว่ะ เศร้าจริง ท้อแท้เลย แล้วคือแบบโดนเกียร์ด้วยนะประเด็นโดนเกียร์แน่ผมมั่นใจว่าโดนเกียร์แน่นะครับ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นมี เอ เค ด้วยมันเปิด เอ เค มาด้วยผมว่ามันน่าจะตั้งใจเกียร์แล้วแหละ
มิมิ
เฮ้ย เอดับ ไม่ใช่แล้ว ยังไง นั่นไง หัวโยกจ้า บอกได้คำเดียวว่าหัวโยกฮะโดนรักน้องเมียเข้าไปก็เรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้ผมตั้งชื่อปั่นเฉยๆนะ อย่าคิดว่าผมจะไปรักน้องเมียจริงๆนะครับทุกคน ผมตั้งชื่อปั่นตามที่เอ่อไอคลิปที่แล้วนะครับที่ไปเจอไอที่มันชื่อย่องน้องเมียนะ <laughs> โคตรชอบชื่อย่องน้องเมีย เดี๋ยว อี พี หน้าผมลองตั้งบ้างนะย่องน้องเมียเนี่ยแต่ว่าลองตั้งดูแล้วนะครับมันตั้งไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องใช้อักษรพิเศษเอานะครับ ไป let's go let's go แต่อย่างชอบเลย ย่องน้องเมีย เออ ท้อว่ะ ผมยังคาใจกับชื่อมันไม่หายเลยนะครับ อันนี้คือแบบเอ้ยหนึ่งหนึ่งแบบใดเนี่ย หัวโยกอันนี้ขนาดแบบผมเล่นแบบว่า เออเรียกได้ว่าผมก็อาจจะเกรียนนะแต่ผมก็ยังยิงหัวนะทุกคน เออ ขนาดผมแบบ เรียกได้ว่าก็เกรียนนิดหนึ่งนะมันก็แบบมีช็อตที่แบบว่าระหว่างกลางของคำว่าเกรียนอยู่แต่ผมก็ ยังแบบ ยังไงอะ คือยังยิงหัวเออ ก็ยังอยู่ในแบบว่าไฮไลท์อ่ะเออความเป็นไฮไลท์แล้วมันโหดอยู่แล้วไงไม่จำเป็นต้องแบบอัดตัวเหมือนมันอ่ะเนาะ เอาเอดงเอดับมาโอ้โหทำทรง สภาพ ผมรับไม่ได้อย่างแรง ไปทุกคน let's go อาจารย์เอ๋ครับสวัสดีครับ เฮ้ย หัวโยกจ้า ปักธงซ้ำบอกเลยซ้ำซ้ำหมดแม็กฮะ ของแท้ ผมมันของแท้อยู่แล้ว อย่ามาประมาททัฟฟี่คนนี้นะจ๊ะไอ้น้อง อายุสิบแปดผมโดนเด็กอายุสิบแปดด่าแม่ด่าพ่อโอ้ยอะไรวะเนี่ยสังคมเกม Free Fire กูเศร้า เศร้ามาก เดี๋ยวไปเล่น FiveM ดีกว่าทุกคนมีใครอยากดูไหม FiveM FiveM นะ FiveM นะ เผื่อแบบมีคนอยากดูไงผมก็เล่นนะไม่ใช่ว่าผมไม่เล่นผมเล่นนะจ๊ะ ผมแอบเล่นอยู่เสมอทุกวี่ทุกวัน แต่ผมไม่บอกว่าผมเล่นนะผมไม่บอกใครด้วย เฮ้ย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  ไอ้เวเนี่ยมันเกรียนผมนะทุกคนมันตั้งใจเกรียนผมนี่ มึงโดนกูแน่ กระสุนหมดเฉย เฮ้ยไม่ตายลืมไปมันรีเลือดนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นมไอ้นมไอ้นม มันน่าจะหัวร้อนเลยนะสู้ผมไม่ได้เลยอะ เฮ้ย เกินไปเป้า เกินไปเป้า เกินไปจริงผมบอกเลยเกินไปจริง มันเกรียนผมใช่ไหมเอดับใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู นี่ บอกเลยสับโคตรไว มามึงโดนกูแน่เอดับใช่ไหมเอดับต้องเจอเอดับไอ้น้อง ยังไง เอาไง กูของจริงกูของแท้ ของแท้อยู่แล้วระดับนี้เนี่ยของแท้อยู่แล้ว ไม่มีหรอกก๊อปเกรดองเกรดเออ่ะผมอะของแท้ของจริง โดนเกียนนะเกียนมาก็ต้องเกียนกลับบอกเลย นี่สเต็ปเอดับ ปัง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 โอ้โหยิ่งกว่าโปร โอ้โหยิ่งกว่ามาโคอ่ะผมบอกเลย เอดับผมนี่ยิ่งกว่ามาโคนะฮะ ไปไปไป ไปเซิร์ฟมาต่อนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ฝั่งไหนนะ นั่นไงนั่นไง โอ้ยเอดับยังยิงหัวครับน้องคิดเอานะ คิดเอาเอดับยังยิงหัว ไม่ได้ฟุกนะตั้งใจช็อตเมื่อกี้ บอกเลยของแท้ เฮ้อแม่เกียนดีนักโดนไอ้ดับยิงหัวไปกูบอกเลยร้อน หัวร้อนอ่ะหัวร้อนจริง เศร้าอ่ะทุกคนมาเล่นหนึ่งหนึ่งนะแต่โดนเกียนเฉยเลย โดนเกียนยับเลยนะครับ ยังไงไอ้หนุ่มยังไงเอาเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย เฮ้ยของแท้ เอดับยังยิงหัวครับน้อง เอดับยังยิงหัวทุกคนดูเอาไว้นะผมในปรมาจารย์ไม่ได้ฟุกนะฟุกอะไรสองเกมติดต่อกันไม่มีมันคือความตั้งใจล้วนๆนะครับ ของแท้อยู่แล้วระดับนี้ เออแหม่ให้มันได้อย่างนี้ดิวะไฮไลท์สวยๆน่ะไฮไลท์สวยๆให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ของจริง เจ็ดสองนะทุกคนเจ็ดสองนี่ขนาดโดนเกียนนะครับเนี่ยนี่ขนาดโดนเกียนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปด่าแม่งหน้าล็อบบี้ดีกว่านะผมไม่เล่นด้วยกับมันแหละ โอ้โหเศร้าเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับผม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ท็อปก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราชวนมันมาด่าดีกว่านะครับทุกคนไอ้น้องฟิวอีอีเนี่ยยังไง ฮัลโหลครับพี่ชาย
ว่าไงน้อง
เฮ้ยแพ้ได้ไงอ่ะแล้วแบบเกรียนทำไมอ่ะครับพี่
เกียร์อะไรเกียร์อะไรเกียร์อะไร
เฮ้ยเกรียนเอาแบบปืนแบบปืนกลมายิงอ่ะเป็นไรเปล่าเป็นไรมากเปล่า
กูบอกเหรอว่าเล่นไฮไลท์
เอา เฮ้ยอันนี้คือแบบตั้งใจเกรียนปะครับเนี่ยไอเราแบบก็แบบตั้งใจแบบจะไปเล่นไฮไลท์อยู่แล้วไงเข้าใจปะ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะเล่นไฮไลท์
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าอันนี้ข้ออ้างของคนแพ้ปะครับเนี่ยโดนเอดับยิงหัวด้วย
ฟุกฟุกฟุก
ใช่หรอเฮ้ยฟุกสองเกมติดต่อกันเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับน้องพี่เคยเจอเยอะ
เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงเปล่าจริงเปล่า เฮ้ยพี่ชายพี่ผมถามถามหน่อยนะที่แบบที่บ้านพี่เขาไม่สอนมารยาททางสังคมจริงๆหรอแบบทั้งเล่นเกรียนทั้งด่าชาวบ้านเขาอะ
คือมึงจะไม่เกี่ยว
เฮ้ยพี่ชายมารยาทอะพี่หัดมีบ้างได้เปล่า
มึงต้องเสือก
เฮ้ยผมอยากเสือกอะดิพี่แบบโอ้โหแม่ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนมาด่าคนอื่นชาวบ้านเขาไปทั่วเนี่ย
เสือก
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าโอเคพี่เดี๋ยวผมไปแล้วผมไม่ผมไม่อยากคุยกับไอ้แบบไอ้พวกที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอะไอ้พวกที่แบบขยะสังคมขยะเกมอะครับพี่มันเสียเวลา
เสือก พูดอะไรล่ะ
อะไรนะครับ
ก็คุยหาเหี้ยอะไรล่ะ
เอาก็อยากด่าเฉยๆไงครับพี่ชายแบบมาด่าแบบนิดๆหน่อยๆพอให้แบบพอได้ด่าเออแล้วแบบผมชอบด้วยไอ้ด่าไอ้พวกปากดีอะไรเงี้ย
เออเออไปไหนก็ไปไปมึงอะ
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยพี่อะไรไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปเสียเวลาครับผม อะไรของมันวะทุกคนผมหงุดหงิดมากเลยพวกนี้แบบ คือผมไม่เข้าใจอ่ะที่บ้านแม่งสอนมาไงวะเนี่ยหรือว่าสอนแล้วแต่ไม่จำ อีหยังวะโอเคทุกคนช่างมันนะครับผม อี พี นี้ก็เจอพวกปากดีอีกแล้วนะครับทุกคนแหม่รับไม่ได้เลยนะครับโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปนะทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว